นะ ใครก็เคยได้ยินเรื่อง เอ ไอ นะ ผมจะบอกว่า เอ ไอ จริงๆแล้วเนี่ย คุณมีอยู่กันทุกคน ไม่ต้องกลัวใครไปแย่ง ไม่ต้องกลัว เอ ไอ ข้างนอกมาแย่งคุณหรอก มันจะมีโลกภายใน แล้วก็โลกภายนอก โลกภายนอกก็คือ เอ ไอ นะ เอ ไอ ที่เราเห็นกันน่ะ อาจจะพิมพ์ก็จะมี เอ่อ Chat จี ที พี อะไรอย่างเงี้ย พิมพ์ไปว่าช่วงนี้การตลาดเป็นยังไง เอ ไอ จะรวบรวมข้อมูลทั้งโลกนะครับ แล้วบอกมาแล้วว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มา รวบรวมข้อมูลทั้งโลกก็คือ รวบรวมข้อมูลจากปัจจุบันไปถึงอดีตและคาดการณ์อนาคต นี่คือ เอ ไอ ทำงานแบบนี้ หรือบางคนบอกว่าเคยพิมพ์ไปว่าให้ เอ ไอ สร้างสวรรค์ เอ ไอ ก็สร้างสวรรค์ขึ้นมาเป็นรูปเมื่อก่อนเขาฮิตๆกันนะ อ่า พิมพ์ใส่อันนี้ไประหว่างคนแมว อ่า เอ ไอ ก็ทำภาพคนกับแมวขึ้นมาเป็นรูปแบบหนึ่งสวยงาม อ่า ก็ใช้ข้อมูลของเรานั่นแหละ เอ ไอ ยังต้องพึ่งนะ ตอนนี้นะ ยังต้องพึ่งเราอยู่ แล้วครูเตบอกว่าจิตมันเหมือน เอ ไอ ได้ยังไงอะ อันนี้ เอ ไอ คือโลกภายนอก จิตมันคือ เอ ไอ ครับ จิตของคุณ มันสร้างได้ทุกสิ่ง มันรวบรวมข้อมูลได้ทุกอย่าง ปัจจุบัน อดีต และชาติที่แล้วแล้วมาได้ด้วย ถ้าคุณกลัวว่าจะต้องตกยุควิ่งตาม เอ ไอ ตอนนี้ เอ ไอ TikTok ทำอะไรคุณไม่มีทางตามทันหรอกครับ ทุกคนพยายามจะดึงคุณออกจากโลกภายในของคุณมาสู่โลกภายนอก ความเป็นจริงคือ เอ ไอ ข้างนอกไม่มีทางชนะเราได้ เพราะเราก็มี เอ ไอ ของเราเหมือนกัน ระบบร่างกายของเราคือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง จิตคือ เอ ไอ ใครเคยได้ยินคำว่าจิตปรุงแต่งบ้าง พิมพ์เคยหน่อย พิมพ์เคยหน่อย อันนี้ผมบอกก่อนนะ เป็นเรื่องเล่าแล้วกัน ไม่มีถูกไม่มีผิด ใครอย่ามาเถียงอะไรผมมาว่าผมอะไรนะ เป็นคิดว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เป็นความจริงของผมแต่เพียงผู้เดียว คนอื่นไม่จริงไม่เป็นไรนะ อ่า ผมจะให้คุณค่อยๆถอดรหัสนะครับ เคยนะ แล้วมันต่างอะไรกับ เอ ไอ ปรุงแต่งอะ บางคนบอกกลัว เอ ไอ มันยึดครองโลก อ่า เอ ไอ มันคิดไม่ดี ใครเคยดูเรื่องคนเหล็กบ้างนะ ไอ้หุ่นยนต์มันเริ่มจะครองโลกนะ ไปฆ่าคนนั้นไปยิงคนนี้ ใช่ จิตเรามันก็เหมือนกัน มันมีทั้งด้านดีและด้านเลว บางคนก็เคยคิดโมโหเขาโกรธเกลียดเขาอยากให้มัน อืม ให้มันเดินตกท่อซะนะ อยากจะ อื้อหือ ใครเคยบ้าง ผม ผมก็ไม่ใช่คนดีเดอะไร ก็มีความโมโห มีความหมั่นไส้ มีความอยากด่าเหมือนกันนะ ยอมรับครับ แล้วคุณจะตื่นขึ้น ยอมรับครับ นั่นแหละครับ เอ ไอ ยังปรุงแต่งได้เลย มันปรุงแต่งคอนเทนต์ให้คุณได้ มันปรุงแต่งว่าอีกสิบปีจะเกิดอะไรขึ้น มันปรุงแต่งเหมือนคุณปรุงแต่งน่ะ ถ้าวันนี้ไม่ได้ตังค์สามร้อยนะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนจะเอาอะไรไปจ่ายค่าไฟ เฮ้ย วันนี้ไม่ได้ตังค์สามร้อย แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ สี่ เหลืออีกตั้งกี่วันนะ จะถึงสิ้นเดือน จิตคุณปรุงแต่งไปแล้วเรื่องร้ายๆ เอ ไอ ปรุงแต่งเหมือนกัน เอ ไอ มันก็สร้างอัลกอริทึมมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจิตก็สร้างมาตุ๊บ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 โอ้โหเราคิดไปไกล ตกใจ โอ้โหจิตตก ไปนู่นไปนี่มันปรุงไปหมด มันวิ่งไปหมดเลย เริ่มง่ายหรือยัง เริ่มง่ายยัง เอาเข้า เอาเข้าจริงกับเทคโนโลยีปัจจุบัน ใครกลัวตกยุคนะ ผมจะบอกให้ คุณเรียนรู้เรื่องนี้ที่ผมกำลังบอกเนี่ย เข้าใจจิตสำนึกจิตใต้สำนึก แค่นี้ คุณจะ control ได้ นี่คือ เอ ไอ ของคุณ แล้วคุณยังไม่ยอมเปิดระบบ เอ ไอ เพื่อใช้งานสักที คุณไม่ยอมใช้งานเทคโนโลยีที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วร่างกายคุณภายในเนี้ยมีค่ากว่าพันล้าน แต่คุณกลับทำตัวเหมือนฉันจนเหรอ ของฟรี ที่คุณเห็นตรงนี้คือของขวัญที่พ่อกับแม่ของคุณให้มานะครับ มันมีค่ามากๆ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ที่คุณบอกว่าของฟรีเนี่ยคือของขวัญนะ เพราะฉะนั้นคำว่าจิตคือ เอ ไอ และ เอ ไอ คือจิต เอ ไอ จะครองโลก โลกคือตัวคุณ ตัวคุณคือโลก วันนี้ใครอยู่ในโลกแบบไหน คือคนตัวคุณข้างในนั่นแหละ เป็นแบบนั้น ถ้าคุณบอกว่าคุณเจอแต่คนไม่ดีคุณนั่นแหละครับ โลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน โลกภายในคุณเป็นแบบไหน จิตใต้สำนึกคุณเป็นแบบไหน จิตสำนึกคุณเป็นแบบไหน โลกภายนอกจะเป็นแบบนั้น คุณจะเจอแบบนั้น เหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ ใครไม่เข้าใจต้องไปเรียนคอร์ส สิบห้า วันนะ ผมบอกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่คุณอ๋อ มานั่งท่องไง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร เห็นไหม มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่การท่องจำ มันคือการเข้าใจ แล้วเมื่อคุณเข้าใจคุณจะพลิกแพลงการใช้งานมันได้ โอเคนะ คราวนี้ พอผมบอกว่า เอ ไอ เนี่ย เขากลัวว่ามันจะครองโลก อ่า ครองโลกก็เป็นแบบอย่างนี้แล้วกันนะ ครองไปแล้ว ยึดครองโลก ตอนนี้คุณน่ะ คือโลกใบหนึ่ง ที่โดนจิต ยึดครองอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับโลกภายในของคุณ และมันก็สะท้อนออกมาโลกภายนอกครับ ตอนนี้คุณโดน เอ ไอ ครอบงำ สิ่งที่คุณต้องทำคือไม่ใช่ทำลาย เอ ไอ หรือไม่ใช่ทำอะไรมัน มันมีประโยชน์ครับ ที่คุณเห็นบางคนเขารวยได้ เขามีความสุขได้ เขาเจริญรุ่งเรืองได้ เพราะเขาเข้าใจธรรมชาติ คุณจะไปทำลายอะไรอ่ะ คุณเกิดมาแล้วคุณบอกโอ้ยชีวิตนี้ไม่เที่ยงฆ่าตัวตายในๆพรุ่งนี้อายุเก้าสิบร้อยหนึ่งก็ต้องตายตายวันนี้เลยแล้วกันอย่างนี้เหรอไม่ใช่ ธรรมชาติครับ เหมือนบางคนถ้าใครบอกว่าเนี่ยชีวิตผมเนี่ยนะรวยตลอดนะ ผมไม่ไม่เคยไม่มีความทุกข์นะ ไม่จริง ไม่จริง ผมมั่นคงตลอดนะ ผมนี่ไม่ให้ใครมาทำร้ายสะเทือนจิตใจผมได้ไม่จริงครับ ทุกคนครับ จะมีอยู่ครับ แต่เราจะค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเจริญขึ้น เจริญขึ้น เจริญขึ้น หรือว่าทุกคนบอกผมจะหล่อ ผมจะอายุยืนอย่างนั้นอย่างนี้ คุณไม่มีทางหนีกฎธรรมชาตินี้ ยังไงคุณก็ต้องย่อยสลายครับ ยังไงคุณก็ต้องเดสมอนเล่ครับ ประเด็นคือเราจะเริ่มเข้าใจและใช้ระบบนี้หรือยัง เหมือนคุณบอกกับผมอะว่าขอชีวิตใหม่ได้ไหมคุณเต ชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณใช้คุ้มหรือยัง เรียนรู้มันหรือยัง เหมือนผมบอกว่าขอกล้องอันใหม่หน่อย เพื่ออะไรอะ เพื่อได้ภาพสวยงาม นี่ผมใช้กล้องอันเดิมครับ เพราะผมต้องการผล ไม่ต้องการกล้อง คุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ร่างกายใหม่ ไม่ใช่ไปตายแล้วเกิดใหม่ ขออภัยพูดแรงไปนิดนึงนะ เพราะบางคนในที่นี้ต้องอายุ บางคนก็อายุเยอะกว่าผมนะ ผมขออภัยนะครับ คอร์สทุ่นเวลา สิบห้า ปีสร้างคัมภีร์ สิบห้า วันนะ อย่างเคสตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดนะครับ ทุกคนต้องผ่านการเรียนคอร์สนี้ ราคาซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนะครับ เรียน สามสิบ วันนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วถ้าใครผ่านการเรียนคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง แล้ว คุณสามารถเข้าเรียนคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นสาม แบบสดๆ ในปีนี้ได้ ช่วงกลางปีหรือสิ้นปีนี้ที่ผมจะเปิดนะ เพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาท ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นอีกแล้ว คุณเสียแค่รอบเดียว นี่คือการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในชีวิตคุณแล้วผมบอกเลยนะ แล้วที่เหลือคุณปล่อยมัน flow ผมกำลังให้นักเรียนใหม่ๆ ที่กำลังเรียนซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ย ที่กำลังเริ่มเรียนใหม่ๆเนี่ย ให้เขาได้ทบทวนก่อน ให้เขาได้เรียนแบบ จริงจังและได้อะไรบางอย่างก่อนแล้วค่อยมาต่อซีซั่นสาม